วีออนสื่อใหญ่อินเดียระบุจากความฝันกำลังจะกลายเป็นความจริง การเดินทางจากกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทยไปยังนครปักกิ่ง เมืองหลวงของประเทศจีน โดยรถไฟกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งนี้นับว่าเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาระบบคมนาคมระหว่างประเทศ เศรษฐกิจ การท่องเที่ยวระหว่างไทยจีนและกลุ่มประเทศอาเซียน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวอินเดียจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อข่าวดังกล่าว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ขออนุญาตใส่หมวกนะครับขี้เกียจทำผมแล้วก็background ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะช่วงนี้แอดมินกลับมาเยี่ยมญาติที่กลับมาเยี่ยมบ้านที่อุบลนะครับผม ครับวันนี้ก็เป็นข่าวจากสำนักข่าวของอินเดียที่มีชื่อว่าวียอนซึ่งมีชาวอินเดียและต่างชาติติดตามเกือบ เก้า ล้านคนนะครับ โดยเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับเขาก็ได้โพสต์ข่าวเกี่ยวกับการเชื่อมต่อรถไฟไทยจีนเอาไว้นะครับ บอกว่ากรุงเทพมหานครไปยังปักกิ่งโดยรถไฟนะครับ ประเทศไทยเตรียมขยายโครงข่ายระบบรางนะครับ สรุปเนื้อข่าวสั้นๆนะครับเขาก็พูดถึงว่า ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าสามารถนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปยังปักกิ่งได้มันจะดีขนาดไหนนะครับเขาก็บอกว่า จากความฝันตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นเรื่องจริงไปแล้ว โดยที่ว่าเขาก็อ้างถึงบลูมเบิร์กนะครับบลูมเบิร์กออกมาเปิดเผยว่าประเทศไทยกำลังเตรียมการขยายระบบรางนะครับไปยังประเทศจีน โดยมีแผนที่จะ ทดลองวิ่งนะครับเส้นทางกรุงเทพเวียงจันทร์ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับเขาก็บอกว่าแล้วสิ่งนี้มันมีนัยยะสำคัญอย่างไร ครับพูดง่ายๆมันก็คือว่าก็แปลว่าปัจจุบันนี้ก็สามารถนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปเวียง ไปยังเมืองหลวงของประเทศจีนกรุงปักกิ่งได้แล้วไง ก็โดยการนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปยังเวียงจันทร์นะครับ จากนั้นก็นั่งจากเวียงจันทร์เชื่อมต่อไปยังภาคใต้ของประเทศจีน ซึ่งก็คือเมืองคุนหมิงนั่นเองครับ ทีนี้จากเมืองคุนหมิงไปปักกิ่งนี้ก็ง่ายเลยครับ เป็นรถไฟระบบ semi high speed นะครับเขาก็ถือว่านี่เป็นก้าวสำคัญของ การพัฒนาระบบรางของทั้งสองประเทศนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องคมนาคมเท่านั้น แต่ยังเป็นการบูรณาการบูรณาการกันทางเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งจีนก็ถือว่าเป็นคู่ค้ารายใหญ่ของไทยและประเทศในกลุ่มอาเซียนนะครับ อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นและส่งเสริมการท่องเที่ยวครั้งยิ่งใหญ่อีกด้วยนะครับ นั่นก็เป็นสาระสำคัญที่แอดมินสรุปมาให้ฟังกันสั้นๆนะครับ จากข่าวดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปก็มีชาวอินเดียและต่างชาติเข้าชมแล้วมากกว่า สองหมื่น คน และแสดงความคิดเห็นไว้แล้วครับ เช่นเคยแอดมินจะหยิบยกความเห็นเป็นบางส่วนมาแชร์ให้ทุกคนฟัง ก่อนจะรับฟังความเห็นแอดมินฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตด้วยครับ ขอบคุณครับ
ความเห็นแรกจากคุณโจเซฟนะครับ ฟิลิปปินส์ยกเลิกโครงการทั้งหมดกับจีน และเลือกญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา จึงไม่น่าแปลกใจที่โครงการทั้งหมดจะใช้ระยะเวลาตลอดกาล ต่อมาคุณซิสยาคูบนะครับบอกว่าความร่วมมือและมิตรภาพไทยจีนจงเจริญ ต่อมานะครับบอกว่าจีนกำลังทำงานเพื่อให้อินเดียสามารถพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ ท่านต่อมาจากคุณก็อดซิลล่าโมทราบอกว่านับว่าเป็นข่าวดีสำหรับนักท่องเที่ยว backpacker ต่อมาคุณอีลาสโตคิมบอกว่าอินเดียคุณกำลังเดินพันกับญี่ปุ่นโดยม้าผิดตัว user ต่อมาบอกว่ามันเจ๋งมากนับเป็นความก้าวหน้าอันยิ่งใหญ่สำหรับอนาคต user ถัดมาบอกว่าจีนอินเดียและอาเซียนมีประชากรรวมกันเกือบ สี่พัน ล้านคน พวกเราควรร่วมมือกันสร้างระบบเศรษฐกิจที่มั่นคงเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประชาชนในภูมิภาคนี้ ท่านต่อมานะครับบอกว่าในระหว่างการประชุมสุดยอด จี ทเวนตี้ ที่ประเทศอินเดีย รัฐมนตรีต่างประเทศอินเดียกล่าวว่าอินเดียเป็นกระบอกเสียงให้กับประเทศในแถบเอเชียใต้ อินเดียมีบทบาทอย่างไรในเวทีโลกในฐานะกระบอกเสียงของเอเชียใต้ user ถัดมาบอกว่าสีจิ้นผิงฉลาดและนั่นเพื่อสันติภาพ ต่อมาคุณจอร์จโลบอกว่านั่นเหมาะสำหรับการท่องเที่ยว user ท่านถัดมาบอกว่ารถไฟขบวนใหญ่เจ๋งมาก user ถัดมานะครับบอกว่ามีความคืบหน้าอะไรเกี่ยวกับโครงการทางหลวงโคกาตาเมียนมากรุงเทพของเราบ้าง เห็นไหมครับ มีแต่คนอยากจะมาเชื่อมต่อกับกรุงเทพของเรานะครับ ต่อมาคุณเล็กซ์เตโอบอกว่าจีนแผ่นดินใหญ่เชื่อมต่อกับแผ่นดินใหญ่อาเซียน ตั้งแต่คุนหมิง กรุงเทพไปยังกัวลาลัมเปอร์ เขตการค้าเสรีอาเซบต่อมาคุณโชแม็กซ์นะครับบอกว่าเมื่อไรจะมีรถไฟจากเดลีไปปักกิ่งบ้าง ท่านต่อมาคุณเบสแพลนเนอร์นะครับบอกว่าฉันหวังว่าอินเดียจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว และสามารถพึ่งพาตนเองได้ ตราบใดที่ไม่กลายเป็นข้าราชบริพารของตะวันตก ต่อมา user ที่มีชื่อว่าซีดวีซ่าบอกว่าอินเดียไปกรุงเทพโดยการขี่วัว ต่อมาคุณเทมเพิลบอกว่าฉันคิดว่าพวกคุณสามารถสร้างรถไฟความเร็วสูงจากเดลีไปปักกิ่ง ไม่จำเป็นต้องส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แค่คิดว่ามันเป็นข้อยกเว้นในสภาพที่เป็นอยู่ คงจะดีไม่น้อยสำหรับการท่องเที่ยว ลองจินตนาการถึงการผจญภัยของการเดินทางด้วยรถไฟตลอดเส้นทางนั้นสิ ต่อมาคุณ Flying Man นะครับบอกว่าเมื่อไม่นานมานี้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับคนจีนที่จะได้รับวีซ่าเพื่อท่องเที่ยวในอินเดีย คงจะมาตอบประเด็นเม้นก่อนหน้านี้นะครับว่าให้สร้างรถไฟความเร็วสูงเดลีปักกิ่งนะครับแต่ว่าคนปักกิ่งไม่สามารถมาเที่ยวอินเดียได้นะครับครับเดี๋ยวเราส่งท้ายกับอีกสามความเห็นสุดท้ายนะครับท่านนี้บอกว่าถนนทุกสายมุ่งหน้าสู่ประเทศจีนและนี่คือสิ่งที่ผู้นำควรจะเป็นท่านต่อมาบอกว่าตอนนี้ฉันต้องการรถไฟเชื่อมระหว่างอิสลามบัด นิวเดลี ธากา และกัวฮาติ user สุดท้ายนะครับบอกว่ารู้สึกว่าอินเดียจะหมกมุ่นอยู่กับจีนมากเกินไป
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวอินเดียที่แอดมินนำมาแชร์ให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรอย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ